ดิ
โอ้ย โอ้ย นี่นะ
พุ่นเนาะตัวใหญ่ขนาด เป็นหน่วยใหญ่
ป๊าด
ๆหอย
หน่วยหอย
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พากันมางมหอยพี่น้องมีตัวใหญ่ๆ นี่ดิ นี่ดิ
บักใหญ่หน่วยหอยไปไปงม คงของ แม่น้องจำนายลึกกับเอ้ยสาวติ๊กนะจ๊ะที่เรามาเคยสอนปลาซิวกัน มือเนี่ยบอกเคนพามางมหอยจูบ หรือหอยขม
มาได้ไหม
ตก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 มีคนอยู่ข้างหลังอยากลงซอยพี่น้อง
โอ้คนสวัสดีอยู่ข้างหลังครับตอน
สวัสดีดู สวัสดีครับ แบบเวลาเขาเปิดคลิปโอเคสวัสดีครับ
เก่งจังเลย
อยากอายอยากอาย เวลาเขาเปิดคลิปพี่น้องเขาว่าสวัสดีนี่เพิ่นสิอยู่ข้างหลังกล้อง
พร้อมกัน
เพิ่นสิยกมือสวัสดีนำแต่เวลาเขาหันกล้องไปหาให้สวัสดีนี่บอกสวัสดี
นี่นี่อยู่
โอ้ย
มันสิตกน้ำ
หลายขนาดเลย
ใหญ่ขนาดเลย
ไม่ใหญ่บ่
นี่ดิโอ้เป็นกองเลย
ไปใส่สิลงน้ำน้ำตี บ่ลงบ่ลงบ่ลง ให้อุ้ยเคนกับแม่หา
อืมมันหน่วยใหญ่
ว้าว มันก็ไปได้
ไปไปหาไปหาอุ้ยตุ่มไป
โอ้ เดินไปได้เลยตาม
อะไร
โอ้
อ่ะบ่เข้ามือไปนะ เลยเริ่มบ่มี
พี่น้อง พี่ดิ
เบิ่งสติ๊กแล้วเก็บหัว
งมเอาในน้ำนี่นี่ดิ
โอ้ย งูเห็นเลย
มัน มันอยู่สองสามตัวเลยได้
บอลคือกิ่งไม้หลายๆบ่
บ่บ่รู้บ่เอาบอกค่ะเห็นหน่วยน้อยแต่ว่า
หน่วยน้อยตรงกลางๆมันเป็นหน่วยใหญ่
เดี๋ยวนี้หน่วยใหญ่อยู่ กลับมา มีอีกแน่นี่
จักแหละ นี่เห็นดิ
หน่วยใหญ่
อย่าดึงวะ ช่างให้กำลังใจเด้อ
นี่ดิ มันอยู่ในเท้า ฮั่น
อย่าเก็บไส้และอ้อ
โอ้ หมุนติ้วๆไปเลยกล้องก็ได้ นี่ดิ
โอ้ย นี่นะ
พุ่นเนาะ ตัวใหญ่ขนาด
ค่ะมันสิมี
ทางใดแล้วบาดดิ
จ้ะ
เจอเป็นหมูแล้ว
เอ๊ะ
งมมาเรื่อยๆพี่น้องผู้เครื่องกำมังเลย
หน่วยใหญ่
ได้เร็วเพราะมันหน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่
อีพ่ออีแม่หน่วยหอยผู้ สองหน่วย
โอ้โอ้ ไปแล้ว
มันลื่นเนาะมันลื่นเท้าหั่นแหละ
มันลื่น มันลื่นเท่า
มันตะลุยตะลุยไปเลย หน่วยหอย
หน่วยบักใหญ่เนาะ
อ่อนแต่มันบ่ค่อยหลายเนาะ
บางปีมันหนองนี้หลายหลายบางปีก็ ปีนี้บ่หลายแต่หน่วยใหญ่ พาพี่น้องมางมคู่ปีหนองนี่แต่ปีที่แล้วหัวกุ้ง กุ้งหลาย
เราไปล้มๆก่อนเผื่อมันอยู่น้ำเย็นๆ
หืมคนน่ะบ่อยากอยู่น้ำเย็นๆ
<laughs> คนอยากมาน้ำเย็นๆกับว่าวโลด
เนี่ยฮอตละ
นี่บ่ งมเอางมเอา
อันดิ
บ่ได้
อันดิ
โอ้ย คือบ่เห็นจ้ะ เฮ้ยมันอยู่ทางขึ้นบ่
อันนี้
ดี
โอ้เป็นไงคุณน้อง
ว่าแต่ มันพี่น้อง อยากกินอย่างก็ได้กิน อยากหอยเขาก็มางมเอา อยากปลาเขาก็ไปหา หวานแหเซ่มง
ได้หลายเติบแล้วนี่
เอาอีกเอาอีกมันสิบ่พอแกง แบ่งกันแล้วมันสิบ่พอแกง เจอแน่
ทางนี้หน่วยบ่ใหญ่แต่ทางนี้เป็นหอยนะ
หอยลาย
หอยลาย
เอาบอก
หอยลาย
ฮัลโหลแซ่บ เดี๋ยวเอามาให้พี่น้องเบิ่ง
พอเจอหน่วยใหญ่
เดี๋ยวให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งว่าที่เว้าถึงหอยลายหอยลายหน้าตาเป็นแบบใด เดี๋ยวหอยบอกเคนกับแม่เจ้านายงมไปเรื่อยๆก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้ะ
หน่วยหอยลายมันหน่วยบ่ใหญ่แม่นแหละเอาด้วยนี่
ว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใด
อืม หน่วยเหลืองๆ
ล่างเลย หน่อยหลายส่ำใดมาเบิ่งดู ที่แน่ๆมีแต่หน่วยใหญ่ๆแม่แน่บอกเคน
มันจะไงไง
ตอนโซน
ลาก่อน บูมลงตกน้ำลงไปนี่ขนาดนั้น
งมไหมเลย
เฮ้ย อ่ะ มันจะหน่วยง่าย
ป๊าด
ๆนี่หอยนี่
มึงหน่วยหอย
ได้หอยลายได้หอยใหญ่
เลอะเลย
แต่มาเบิ่งหอยลายที่ว่าค่ะมันแตกต่างกันแบบใด
อืม
นี่นี่นี่หน่วยนี่สติ๊กเห็นแล้วนี่
ดู
ไม่ร่วง
หน่วยแบบนี้ กับหน่วยแบบนี้ มันคือกันบะ
มันหอยชนิดเดียวกันอันนี้ค่ะแต่ว่าอันนี้ค่ะลูกมัน
บะ
นี่นี่หอยลายที่ว่านี่
หอยลายมีอยู่
นี่หน่วยนี่นะบอกเคน ขึ้นมา
เรื่องมันลายลายมัน
นี่
น้อยๆนี่
นี่นี่นี่จะว่าหอยลายเดี๋ยวพี่น้องมาสิมันจะมีขีดลายลายด้วยจ้ะ
อืม
นี่ดิ
นี่ก็หน่อยลายนี่
นี่ดิ จะมีลายของเพิ่นอยู่หอยจูบคือกันแต่ว่าเอิ้นหอยลายนี่แล้วหอยหน่วยใหญ่ด้วยบอกเคน
ฮะ
นี่ดิมันจะบ่คือกันจ้ะ นี่พู ป๊าดหน่วยหอยไหม หอยยักษ์อันนี้ก็ได้
โอ้ยแกงหม้อใหญ่นึงได้นี่
ได้เลย เดี๋ยวแบ่งกันกับแม่เจ้านายคนละถ้วยใหญ่ๆพอเลยจ้ะนี่ พอแล้วบอกบอกเคนหรือว่าจะงมอีก
พอเลย พอแล้วที่ขึ้นข้างบนละไม่ไหวแล้ว
ไปพี่น้อง
หนาวแล้ว
สติ๊กสภาพี่น้องไปกินแกงหน่อไม้ เลยสติ๊กแกงไว้เรียบร้อยเลยเผื่อมาถึงแล้วแกงเรียบร้อยเลยไปพี่น้องขึ้นไปกินแกงหน่อไม้น้ำสาวติ๊กจ้า
นี่ครับพี่น้องพากันขึ้นมาแล้ว
แกงหน่อไม้ แกงแหนงหน่อไม้ มาบทันตอนแกง มันทันตอนกิน แซ่บ
บรรยากาศลมว่อยๆ
ไปหาจุ่มมาแกง
หอยจูบเราต้องขังไว้หนึ่งคืนก่อนพี่น้องพรุ่งนี้ถึงจะได้แกง
จ้า แบ่งกับแม่เจ้านายแล้วก็มื้ออื่นเพิ่นได้แกง
ได้ของอยากของกินมาพร้อม มาหาอยู่หากินก็บ่ผิดหวังพี่น้อง แดดขนาดแต่ว่า <laughs> เล่นน้ำ
มาจ้ะ หุงข้าว มาเค็มกินน้ำบะ
จักหน่อยก่อน ไปกินก่อน
แกงแหนงกินยำได้ก็แซ่บยำนั่นพี่น้อง อืม แหนง
เมนูนี้ กินบ่เบื่อพี่น้อง แกงหน่อไม้หรือแกงเปอะ
แกงหน่อไม้แกงหอย อาหารบ้านๆเรากินบ่เบื่ออีกแหละ กินได้เรื่อยๆอีก มันบ่เลี่ยน แซ่บ
เดี๋ยวรอบหน้าเนาะค่อยมาแกงสู่พี่น้องกิน เดี๋ยวรอให้เพิ่นแตกแหนงใหม่ก่อน
จ้าจักสองสามมื้อเนาะ
บ่นานพี่น้องหน่อไม้ซุมนี่จะยิ่งฮักยิ่งแตกมันแท้ฝนลงจักหน่อยแห้งสิออกหลาย
เพิ่นอยู่แคมป์คลองเนาะเพิ่นอยู่แคมป์คลองบ่อนเฮางมหอยหั่นแหละเพิ่นได้น้ำเพิ่นก็เลยแตกดุอืมแซ่บ
เอาเนาะครับเนาะ
จ้า
ทีนี้ก็สิพากันเมื่อได้ของยากของกินแล้วครับ กินข้าวกินน้ำแล้วค่อยเมื่อเนาะ
จ้าฝากพี่น้องงมหอยมากินแกงหน่อไม้นะสาวติ๊กเนาะจ้ะ
คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า